สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนประโยคสั้นๆกันนะคะ ประโยคแรกนะคะ De acuerdo de acuerdo โอเคนะคะ ประโยคที่สองนะคะ No entiendo no entiendo ฉันไม่เข้าใจค่ะ ประโยคที่สามนะคะ Lo siento lo siento ฉันขอโทษนะคะ ประโยคที่สี่นะคะ De nada de nada ไม่เป็นไรนะคะ ประโยคที่ห้านะคะ Gracias gracias ขอบคุณนะคะ ประโยคที่หกนะคะ Es un placer es un placer ด้วยความยินดีนะคะ ประโยคที่เจ็ดนะคะ Con mucho gusto con mucho gusto ด้วยความยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนประโยคสั้นๆของภาษาสเปนกันอีกนะคะ No lo sé no lo sé ฉันไม่ทราบนะคะ Disculpe disculpe ขอโทษนะคะ Perdón perdón ขอโทษเช่นกันนะคะ No hablo español ฉันไม่พูดภาษาสเปน หรือ Hablo un poco de español Hablo un poco de español ฉันพูดภาษาสเปนนิดหน่อยนะคะ